สวัสดีจ้า เอา ข้อยสิมาลงคลิปเวลาเก่าดอก เพราะซั้นคลิปข้อยบ่ปัง ลงเวลาที่อยู่ไทย ที่ว่าข้อยลงหลังเที่ยงคืนที่อยู่ไทยเนาะ เอา อันนี้มันก็สิเป็นหลังเที่ยงคืนแล้วล่ะ อันนี้ว่า เพิ่นกะกับแฟนเพิ่นน่ะ เพิ่นคุยกัน ตอนนี้เพิ่นก็เป็นสามีล่ะ เพิ่นเว้าถึงอดีตว่า กะรู้จักกันกับพ้อกันทางแอปสีฟ้า กะผู้บ่าวเพิ่นเนี่ย ทุกคนก็บอกว่าเนาะ เพิ่นก็คุยหลากหลายแหละ แต่ว่าพอคุยมาหลายปีก็คือบ่ได้เป็นโตเป็นตน เขาก็เลยว่าถ้าอยากให้มั่นคงก็คือต้องคุยกับฝรั่งอายุ 50 บวก เขาก็จะแบบว่า เขาจะพอมั่นคงแหน่ ถ้าคุยกับฝรั่งผู้บ่าวจั่งซี้ เขาก็สิบ่ค่อยมีหยังว่าซั้น เจ้าของก็เลยคุยกับผู้หนึ่ง เขาอายุ 59 ปีแล้วเด้ กะคุยกันอยู่ 2 ปี ผู้บ่าวจั่งบินมาหา 2 ปี ผู้บ่าวก็ 61 พอดีเนาะ พอบินมาหาเจ้าของนี่ เจ้าของ 30 กับ 32 เขาก็มาหา มาทำความรู้จักกันล่ะ ก็มาเดทตามประสานี่แหละ ทีนี้กลับไปเขาก็ยังบ่หยังเลย แต่ว่าตอนกลับไปเขาทิ้งเงินไว้ให้ 10,000 กะพอเขากลับไป 6 เดือน เขาก็กลับมาหา กลับมาหากะ บัดนี้ก็เริ่มว่าคบกันจริงจัง พอตอนคบกันจริงจังน่ะ เขาก็เริ่มแบบว่าดูแลเด้ ดูแลให้เงินให้ทองใช้ เขาก็ดูแลดีล่ะ ซื้อรถมือสองให้ รถยนต์มือสองให้ พอทีนี้เขาเลยบอกว่าเขาจะเกษียณ เขาบ่อยากมาอยู่ไทยเด้บัดนี้ เขาบอกว่า เขาใช้เหตุผลว่า ฉันน่ะอยู่กับอากาศร้อนบ่ได้ ฉันบ่มักอากาศร้อน เธอยินดีจะไปอยู่พุ้นกับฉันบ่ เอา มันก็เป็นโอกาสที่ว่าหลายๆ เนาะ ที่อยากไปเนาะ เจ้าของก็เลยแบบว่ายินดีไป ยินดีไปเนี่ย ผู้ชายก็มาเฮ็ด น้องก็เว้าเรื่องว่าต้องมาแต่งงานแต่งนี่กันล่ะ ผู้ชายก็เลยว่า ฉันน่ะแก่แล้ว ฉันเคยแบบว่ามีเมีย เคยแต่งงานแต่ว่าบ่แม่นกับเมียไทยเด้ กับเมียฝรั่ง แล้วก็ผู้ชายก็ว่าฉันบ่อยากแต่งอีกแหม เอา ถ้าบ่แต่งก็น้องก็ไปบอกพ่อแม่เนาะ ก็แค่ว่าเอาผูกคอต่อแขนนั่นแหละ เอาคนมากินข้าว น้องก็ว่าก็มีแต่พี่แต่น้องล่ะ ก็ผูกแขนผูกหยังกัน แล้วก็ไปจดทะเบียน พอจดทะเบียนแล้วก็เฮ็ดแบบว่าวีติดตามผัว บัดนี้ก็รวบรัดตัดตอนมาว่าน้องก็ไปอยู่เมืองนอก บัดทีนี้เพิ่นไปอยู่เมืองนอกแล้ว ตอนแรกไปน่ะ เจ้าของก็ไปเรียนภาษา ผัวก็ยังไปเฮ็ดงานอยู่เด้ ผัวก็ดูแลอยู่ ค่าใช้จ่าย ค่ากิน ค่าอยู่ ค่านั่นค่านี่ ผัวก็แบบว่าดูแลหมด บัดนี้พอไปอยู่นำกันมา ผัวเกษียณ ผัวเกษียณตอนผัวอายุ 64 ผัวเลยเซาเฮ็ดงาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผัวนี่บอกเลยเด้ว่า บ่เอาลูกเด้อ ฉันบ่เอาลูก คือตอนอันนี้เขาคุยกัน เขาคุยกันตั้งแต่ตอนที่เขาคบกันแล้วว่าผู้ชายเขาบ่อยากได้ลูก น้องผู้หญิงบ่เคยมีลูกเด้ แต่ว่าเอาบ่เอาก็บ่เอาแหม น้องผู้หญิงก็ว่าจั่งซี้ บ่เอาก็ดีคือกัน เลี้ยงหลานเอา สิบ่ได้ท้อง สิบ่ได้มีลูก เอา พอผู้ชายเกษียณน่ะ ผู้ชายก็เลยบอกว่า เงินที่ฉันให้เธอน่ะ ฉันแบบว่าจะต้องลดลงเด้ ถ้าเธอสิยินดีไปเฮ็ด ถ้าเธออยากไปเฮ็ดงาน ฉันก็ยินดี เพราะว่าคือเงินเดือนมันน้อยแหม ฉันสิมาซัพพอร์ตเธอคือเก่าว่า ที่เธอส่งไปให้ญาติพี่น้องเธอทางไทย คือฉันบ่ไหวแล้ว คิดว่า แต่ว่าถ้าเราอยู่กินกันสองคนนี่แบบว่าสบาย ก็คือบ่ได้เดือดร้อนน่ะ ก็คือแบบอยู่ได้ เธอบ่ต้องไปเฮ็ดงานก็ได้ ฉันสามารถว่าเลี้ยงดูเธอได้ แต่ว่าถ้าเธอจะเอาเงินฉันเนี่ย ที่ฉันเกษียณแล้วเนี่ย เอาไปให้พี่น้องเธอน่ะ เธอต้องไปเฮ็ดงานเอง แล้วฉันจะบ่ยุ่งกับเงินส่วนนั้นของเธอ น้องก็เลยมาคิดอยู่ว่า มันก็ถูกของเขา เพราะว่ามันเป็นเงินที่ว่า ในเมื่อน้องก็ยอมรับสภาพได้ว่า ตอนนี้เขาแบบว่าเขาบ่ได้เฮ็ดงานแล้ว เอ้ย แบบเขาเกษียณมาแล้วเนาะ เขาก็ต้องการพักผ่อน เขาเป็นหยังต้องเอาเงินมาให้ คือน้องน่ะเคยว่า น้องว่า ตอนที่น้องอยู่กับเขานี่ เขาบ่ให้น้องเฮ็ดงานเนาะ น้องก็ดูแลบ้านนั่นนี่ ปลูกผักปลูกหญ้า ที่มันก็บ่กว้างดอก ก็หลังบ้านนิดๆหน่อยๆ น้องก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป น้องก็ว่า น้องก็เคยแบบว่า บางเทื่อก็ไปรับจ็อบเสิร์ฟอาหารที่แบบว่า ยามผู้ใดมีจั่งซี้นะ เขาเอิ้นโตจั่งซี้ น้องก็ไป บัดนี้น้องก็เลยว่า บัดนี้น้องก็สิ ลางเทื่อแบบว่าก็มีคนเอาแมว หรือว่าเอาเด็กน้อยมาฝากเลี้ยงจั่งซี้ น้องก็หารายได้พิเศษจั่งซี้นะ บัดทีนี้น้องก็เลยอยากไปสมัครงานไว้นั่นล่ะว่าถ้ามีผู้ใดเอาจั่งซี้ น้องก็สิไปเฮ็ด แล้วแฟนน้องก็บ่ได้กดดันน้องเด้ น้องก็บอกทางบ้านอยู่ว่า ต่อไปนี้น้องสิไปเฮ็ดงานเด้อ เพราะว่าน้องก็บอกว่า ปีเตอร์นี่สิบ่ได้ให้เงินคือเก่าแล้ว น้องก็เว้าอธิบายเหตุผล ซึ่งพ่อแม่น้องก็น่าฮักเด้ พ่อแม่น้องก็บอกว่า เออ บ่เป็นหยัง เพิ่นก็ ทุกคนตอนที่ว่าฝรั่งอยู่เขาก็ให้ดีอยู่นะ พ่อแม่น้องก็เข้าใจ ลูกหลานก็ว่าต่อไปนี้สูก็ต้องซ่อยตัวเองนำ บ่แม่นว่าไปอาศัยแต่น้า ไปอาศัยแต่ป้าจั่งซี้นะ น้องก็เลยเอามาเว้าให้ฟังซื่อๆว่า คนเฮาน่ะบางทีอะ มันก็ต้องซ่อยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน ในเมื่อน้องคิดได้ว่าเขาเอาน้องมาอยู่เมืองนอก ที่จริงน้องอยากเฮ็ดงานตั้งแต่โดนแล้วเด้ แต่ว่าแฟนน้องอะ สามีน้องบ่ให้ไป เขาอยากให้อยู่บ้าน เขาย้านน้อง ย้านผู้อื่นมักเมีย เว้าง่ายๆ ย้านคนมาหามักเมียเนาะ เขาก็เลยอยากให้อยู่ แต่ว่าคันยามมีพิเศษแบบว่าผู้นั้น คือแบบพอน้องอยู่ไปน้องก็เริ่มรู้จักคนไทยจั่งซี้นะ เขาคนขาดให้ไป แฟนน้องก็โอเคอยู่จั่งซั้น แบบว่าให้ไปแบบโดนๆ ไป แฟนน้องอนุญาต หรือว่ามีพวกคนไทย หรือว่าฝรั่งที่รู้จักกันแถวบ้านเนี่ย เวลาเขาจะไปปาร์ตี้ไปนั่นไปนี่ เขาบ่อยากเอาลูกเขาไป เขามาฝาก เจ้าของก็เลี้ยงแบบว่ารายได้พิเศษจั่งซี้เอานะ น้องก็โอเค แฟนน้องก็บ่ว่า นั่นแหละ น้องก็เลยอยากมาเว้าฟังว่า ผู้ใดที่ว่า คือจั่งว่ามาน้อยใจผัวว่า ผัวลดเงินเดือนจั่งซั้นจั่งซี้ ยามเขาเกษียณเขาลดเงินเดือน หรือให้เข้าใจเขานำแหม ที่ว่าต่อไปนี้เขาบ่ได้ส่งเงินมาทางบ้านเรา เพราะว่ามันกรณีคือน้องก็หลายคน น้องว่า น้องก็เลยว่าอยากเอามาถ่ายทอด ซึ่งข้อยบ่รู้ว่าข้อยถ่ายทอดหมู่เจ้าเข้าใจบ่นั่นแหละ ก็ให้เป็นแบบว่าซ่อยกันไป ผัวเมียกันต้องฮักกัน ต้องดูแลกันเนาะ ข้อยได้ฟังเรื่องน้องข้อยก็ชื่นใจอยู่เด้ว่า ข้อยก็อยากเฮ็ดงานคือกัน ข้อยก็เฮ็ดนี่ล่ะ ข้อยก็เฮ็ดยูทูบ ข้อยก็เฮ็ดเบกขนมคือกันอยู่ไทยนี่ ตอนนี้ข้อยก็เฮ็ดอยู่เด้ ข้อยก็ส่งกับน้อง หุ้นกันเฮ็ดนะ ข้อยก็ยังเฮ็ด ข้อยก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ คือกัน มาเป็นกำลังใจให้เนาะ ผู้ใด ซึ่งน้องก็ว่าแฟนน้องก็ดูแลดีเด้ เขาดูแลดี อยากกินหยังเขาก็พาไปกิน อยากไปไสเขาก็พาไปเนาะ น้องก็เลยว่า คันมีอันดีๆ ก็รักษาไว้ แค่ว่าคันเฮาสิซ่อยครอบครัวเฮาทางไทย เฮาก็ต้องดูแลเอง เพราะว่าเขาดูแลมาหลายปีแล้ว น้องว่า เอ้า ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า เด้อจ้า